ฝนเดือนสิงหาตกไม่หยุดมาสามวันเต็ม น้ำจากลำน้ำปิงเอ่อท่วมเข้ามาในเขตเทศบาลตำบลสันทรายหลวงจังหวัดเชียงใหม่ บ้านเรือนริมตลิ่งจมอยู่ใต้สายน้ำ สะพานไม้เก่าใกล้ตลาดชำรุด ถนนสายรองหลายสายถูกตัดขาด เสียงน้ำเชี่ยวซัดตลิ่งดังไม่ขาดสาย ในห้องประชุมสภาเทศบาล เสียงโต้เถียงดังแข่งกับเสียงฝน โครงการป้องกันน้ำท่วมมันค้างมาสองสมัยแล้วนะ จะรอให้บ้านคนพังหมดก่อนหรือไง เสียงของกมล สมาชิกสภาหนุ่มไฟแรง ดังสะท้อนทั่วห้อง กมลเพิ่งได้รับเลือกตั้งเมื่อไม่กี่เดือนก่อน เขามาจากครอบครัวชาวสวนธรรมดา แต่หัวไวและพูดตรงจนชาวบ้านเลือกเข้ามาแทนผู้แทนรุ่นเก่า ตรงข้ามเขาคือรัชยา ลูกสาวนายกเทศมนตรี ผู้เพิ่งกลับมาจากเรียนปริญญาโท ด้านการบริหารเมืองที่อังกฤษ เธอนั่งนิ่ง ฟังทุกคำอย่างมีสมาธิ สายตาคมมองกมล เหมือนจะอ่านใจออก คุณกมล ฉันเห็นด้วยว่าปัญหานี้ต้องแก้ แต่ถ้าพูดกันตรงๆ งบประมาณปีก่อนถูกตัดเพราะไม่มีแบบแปลนที่ผ่านการอนุมัติ รัชยาพูดเสียงเรียบ แต่แฝงแรงกดดัน กมลสูดหายใจ เขารู้ดีว่าโครงการนี้เกี่ยวพันกับหลายกลุ่มผลประโยชน์ และรัชยาเป็นหนึ่งในคนที่ตัดสินใจว่าจะเดินหน้าได้หรือไม่ หลังประชุม สายฝนยังคงซัดกระจกหน้าสภา กมลก้าวลงบันไดพร้อมเอกสารในมือ รัชยาก้าวเข้ามาขวาง คุณจะไปดูพื้นที่ใช่ไหม ฉันไปด้วย ทำไมคุณต้องไปด้วย เพราะนี่ไม่ใช่แค่งานของคุณ แต่มันเป็นหน้าที่ของฉันด้วย พวกเขานั่งเรือท้องแบนไปตามซอยน้ำท่วม ชาวบ้านพายเรือออกมารับถุงยังชีพ เด็กๆโบกมือให้รัชยาด้วยความคุ้นเคย เธอลงจากเรือ ลุยน้ำเอาถุงข้าวสารไปส่งถึงประตูบ้าน ไม่ห่วงรองเท้าหนังราคาแพงที่เปียกชุ่ม กมลมองภาพนั้นด้วยความประหลาดใจ เขาเคยคิดว่าเธอเป็นแค่นักการเมืองลูกท่านหลานเธอ แต่วันนี้เห็นชัดว่า เธอไม่กลัวลุยงานสกปรก หลายสัปดาห์ต่อมา พวกเขาทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่เพื่อเก็บข้อมูล เสนอแบบแปลนใหม่ และผลักดันงบประมาณเข้าที่ประชุมสภาอีกครั้ง แต่ระหว่างทางก็เต็มไปด้วยแรงต้านจากกลุ่มนักการเมืองรุ่นเก่า ที่ไม่อยากให้โครงการนี้สำเร็จ ในบรรดาผู้คัดค้าน มีวิทวัฒน์สมาชิกสภามากบารมี ที่มีสายสัมพันธ์กับผู้รับเหมารายเก่า เขาใช้ทุกวิธีสกัดโครงการ แม้กระทั่งปล่อยข่าวลือว่ากมลกับรัชยามีความสัมพันธ์ลับ เพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง ข่าวลือแพร่เร็วในเมืองเล็กๆ ชาวบ้านบางคนเริ่มตั้งคำถาม บางคนหัวเราะเยาะ รัชยากลับรับมือด้วยความนิ่ง ส่วนกมลเริ่มรู้สึกว่ามันกระทบใจมากกว่าที่คิด เพราะความรู้สึกของเขาต่อเธอกำลังเกินกว่าเพื่อนร่วมงานแล้ว คืนหนึ่งหลังเลิกประชุม พวกเขาเดินออกมาพร้อมกันใต้แสงไฟถนน ฝนตกปรอยๆ เสียงน้ำจากท่อระบายดังก้อง กมลเอ่ยเบาๆ คุณรู้ใช่ไหมว่าเขาลือมันไม่จริง รัชยาหยุดก้าว มองหน้าเขา แล้วถ้ามันจริงล่ะ คุณจะว่าไง กมลนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนตอบ งั้นผมคงต้องขอให้มันเป็นเรื่องจริง รัชยายิ้มบางบ้าง แต่ไม่ได้ตอบกลับ พรุ่งนี้พวกเขาต้องกลับเข้าสภาอีกครั้ง เพื่อเผชิญหน้ากับการโหวตชี้ชะตาโครงการน้ำท่วม และบางทีอาจชี้ชะตาหัวใจของทั้งคู่ด้วย โปรดติดตามตอนต่อไป